ครับสวัสดีครับ ผมหนุ่ยนะครับบริษัทนิวมิตซูหาดใหญ่ก็วันนี้เป็นช่วงเวลาพิเศษนะครับก็คือใกล้เทศกาลสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ของไทยนะครับก็ทุกคนก็ได้มีวันหยุดที่ยาวนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสใช้เทศกาลนี้ในการพบปะเจอครอบครัวนะครับบางคนก็ปีหนึ่งเจอครอบครัวครั้งหนึ่งนะครับก็ถือโอกาสนี้ในการที่จะทำสิ่งดีๆอวยพรให้แก่กันและกันนะครับก็สำหรับนิวมิตซูหาดใหญ่เนี่ยก็อยากจะขออวยพรให้ทุกคนมีช่วงเวลาที่ดีสุขภาพที่ดีกำลังใจที่ดีมีความสุขมากๆในเทศกาลสงกรานต์นี้พร้อมทั้งให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยเก็บช่วงเวลาแห่งความสุขนี้ไว้ขอบคุณครับ